ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชม พบกับผมอีกแล้วทิดโยคนซื่อยนเซอร์นะครับคนบ้าคนบอนะครับ แล้วก็คนหล่อด้วยวันนี้ก็มาทำงานนะครับ มาทำงานหาเงิน เก็บสะสมหอมออมแรงนะครับ มาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับผมครับวันนี้ผมนี่กับข้าวอยู่ที่นี่ครับ นี่คือ วันนี้นะครับ ผัดแหนมนะครับเนาะ ซื้อครับซื้อวันนี้มื้อนี้30 บาท นี่อีกน้ำพริกครับน้ำพริกปลาย่างครับ10 บาทเป็น40นะครับ ขนมหวานหน่อย5 บาท นะครับ ผมวันนี้ก็ตกเกือบเท่าไหร่นะครับ30 40 35 บาท นี่ครับวันนี้มาข้าวนะครับวันนี้ผมไปเก็บผักวันนี้มาครับมีดอกอัญชันนะครับเนาะ อาจจะมองไม่เห็นนะครับผมไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะครับเนาะมาทำงานนะครับนะ มาทำงานหาเงินเพื่ออนาคตครับเก็บหอมรอมออมนี่มีดอกอัญชันมีผักของผมเป็นวันนี้มีนี่นะครับใบบัวสดนะครับเนาะจาก ใครเคยกินบ้างครับแต่จะต้องเป็นใบบัวแบบที่เขากำลังห่อยังห่ออยู่นี้นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ โบราณผู้เฒ่าผู้แก่เขามีบางท่านบางสูตรนะครับเป็นยาสมุนไพรนะครับเนาะ ใบบัวก็เป็นยาเย็นนะครับบัวก็เป็นยาเย็นอยู่แล้วนะครับเนาะเกสรบัวก็มาต้มกินเป็นยาเย็นได้นะครับเนาะ ก็หลายอย่างให้แต่สำหรับใบบัวนี้ สำหรับนี่นะครับเป็นตำรามานะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวงการแพทย์พิสูจน์มาจริงหรือไม่ แต่โบราณเขาบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็ฟังมาผมก็เคยลองกินมา 2-3 รอบแล้วก็เห็นมาใช้ได้ดี เกี่ยวกับ ใครที่เป็นพวกไซนัสไซอะไรเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกนะครับ ก็ให้ลองกินอันนี้ นะครับเขาเอามากินเรื่อยๆนะครับแต่มันจะมีรสชาติขมๆฝาดๆนะครับนะมาเลยครับว่าหลายยายให้มาเด้อผมไม่ต้องบอกครูบาอาจารย์แล้ว ตักกินข้าวแล้วครับเนาะนี่น้ำพริกครับน้ำพริกปลาย่างครับกินน้ำพริกมานานแล้วครับเนาะ จะตำน้ำพริกกินก็ตำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ความละเอียดของการตำนะครับและอย่างผมเป็นห้องเช่านะครับเนาะ วันนี้ก็มาที่ทำงานนะครับมาครับมาครับกินข้าวกับผมดีกว่าครับ นี่ครับอุ้ยคลุกเคล้าน้ำพริกก่อนเนาะ นะผมเป็นน้อง วิน้ำลายไหลว่าวไหลยายหายก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะใครที่ไม่กินน้ำพริกมา วันนี้ผมก็มีเท่านี้นะครับกินข้าวกับผมดีกว่ามาครับ ลองก่อนน้ำพริกนะครับเนาะ อยากกินนะครับเมื่อเช้าผมเดินไปดูมาก็เลยเก็บมา มันมีรสชาติขมๆนิดๆ ครับใครที่ชอบขมหวานเป็นลมขมเป็นยาก็สามารถกินได้นะครับเนาะ ช่วยเรื่อง การเป็นไซนัสนะครับเนาะไม่รู้จริงหรือไม่จริงผมก็รู้เหมือนกัน โบราณเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับเนาะ มากันครับ มาแล้วครับ หน่อยอย่าให้เนาะ ก็ ดอกอัญชันเล่นอย่างนี้เลย จริงๆแบบต้มก็ได้นะ ผมก็กินอยู่นะ แทบจะไม่อยากมองผักแหนมเลย ที่จริงก็ไม่อยากจะกินนะครับ แหนมก็เป็นหมูสามชั้นเนาะ ว่าบด แต่ก็เลี่ยงไม่ได้นะครับ ซื้อเขากินนะครับเนาะ อุ้ยคำใหญ่ๆไปเลยมา ผมพี่น้องจวดๆ มุมมามเนาะ ทิดโยนะ มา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  ครับผมพี่น้อง แซ่บแท้เนาะ แซ่บแท้วะ แซ่บแท้วะ ลำลำแซ่บๆนัวๆ ลำแต่ลำว่า แซ่บอีหลี ร้อยร้อย เนาะ ก็นี่ครับเนาะ น้ำพริกซื้อเขากินก็เป็นแบบรสชาติทำนองนี้อีกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะ ไม่อยากติดหวานอะไรมากมายนะครับเนาะ ยกเว้นถ้าเรากินขนมหวานจริงๆเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเราอยากกินของหวานนะ นั่นมันจะหลีกเลี่ยงหวานไม่ได้นะครับเนาะ เจอน้ำพริกหวานอีกแล้วครับ ผมก็นึกว่าไม่หวานนะเนี่ย น้ำพริกปลาย่างอย่างดีนะครับ อุตส่าห์ไม่เอาน้ำพริกผัดนะครับเนาะ เพราะน้ำพริกผัดก็จะมีรสชาติหวาน ผมก็เลยไม่เอานะครับ ก็เลยเป็นน้ำพริกปลาย่าง ก็เจอน้ำพริกปลาย่างกับหวานอีกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ พอกินได้ครับ ธรรมดาครับ เราซื้อเนาะ เขาก็ต้องตำแบบมารสชาติปานกลางนะครับ แม่ค้านะครับเนาะ นะ ว่าเขาไม่ได้ อะไรฮะนะ มีก็กินครับ พ่อแม่พี่น้อง ได้อะไรกินกับข้าวกันครับ วันนี้มาเช้านี้นะครับเนาะ มา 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 กินข้าวกับผมนะครับ หวานหวาน อย่างนี้ต้องแก้วหวานด้วยนี่เลย กินหมดแล้วครับผม อะไรที่มันเป็นยา คิดว่ามันดีต่อร่างกายก็กินหมด แต่มันเป็นโทษต่อร่างกายเราก็หลีกเลี่ยงเว้นนะครับเนาะ เช่นยาบางตัวแสลงต่อโรคบางโรค เราก็เว้นไปนะครับนะ เป็นก้านบัวเลย ก้านอ่อนอ่อน กรอบกรอบ มีใยด้วยครับ ธรรมดาเราจะได้มีเยื่อใยนะครับเนาะ ใครมีเยื่อใยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยครับนะ มา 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 น้อง เอาอะไรให้เด้อ คลิปนี้ก็ไม่รู้จะโม้อะไรนะครับเนาะ จะร้องเพลงให้ฟังก็ไม่ ทำงานอยู่ครับ ทำงานอยู่ นะครับ เนาะ แซ่บ แซ่บนัว ติดนิสัยเลย กินไปคุยไปเนาะ กินคำใหญ่ด้วยอย่างเนี้ย กินคำน้อยก็เหมือนไม่อร่อยครับน้องนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะ มา ผมจะใส่มาเนี่ยผมจะไปลบซะหน่อย <laughs> หยอกหยอกหยอก นะ ครับอร่อย กินกับพริกสุดยอด เนาะ หวานเป็นลมขมเป็นยา ก็ไม่เชิงออกขมมากนะครับเนาะ มันผัดฝาด นิดๆ กับข้าวก็หวานด้วยพอดีอาจจะมีความหวานตัดไปนะ หวานหมดเลย ผัดแหนมก็หวาน ธรรมดาผมทำกับข้าวกินเองผมไม่ใส่น้ำตาลนะครับเนาะ ชีวิตไม่อยากติดหวานนะครับ เพราะติดหวาน กินมากๆขี้เกียจอนาคตไปกินยาแทนข้าวนะครับเนาะกินเป็นกำมือเนี่ยนะให้ผมเห็นแล้วผมลาบครับ ไม่ใช่ว่ากลัว หลีกเลี่ยงได้ก็หลีก นะครับ ถ้าเลี่ยงไม่ได้หนีไม่พ้น เพราะว่าเรากิน ไม่ได้คิดไม่ได้ดูก็ เราก็จำเป็นต้องรับผลกรรมนั้นนะครับเนาะ แซ่บๆนะครับเนาะ มาเด้อมาเด้อ โอ้แซ่บๆลอยๆ กินไปก็ยีไป ไม่ใช่เอาเก็บมาผมยีละเนาะ งอกหายไปแล้ว ฮ่าฮ่า แซ่บๆอร่อยอร่อยนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำงานก็ทำไปนะครับเนาะส่วนงานรายได้กลางอากาศก็ ทำ ไปเรื่อยนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะครับเนาะ แล้วก็ทำอะไรก็พยายามคิดที่มันมีคอนเทนต์มีอะไรให้มันสนุกสนาน นะครับก็อาจจะผ่านนะครับไม่ว่าจะมาช่องทางไหน อยู่ที่ความพยายามนะครับนะความสำเร็จไม่ได้มีมาในวันเดียว นะครับบางคนสำเร็จก็จริงแต่สำเร็จได้ไม่นาน นะครับสำเร็จได้วันเดียว อาจจะมีคลิปเดียวเท่านั้นเอง <laughs> นะครับก็ว่าไป อยู่ที่ความพยายามนะครับนะเราก็ต้องทำมาเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีใครทำคลิปเด็ดคลิปดังปัง เราก็พยายามทำคลิปต่อไปให้มันปังยิ่งกว่าเดิมอีกนะฮะนะ เราเพราะว่าคลิปเดียวก็มันอาจจะสร้างรายได้ให้เราได้ไม่ตลอดนะครับ เราก็ต้องพยายามทำอีก ใช่ไหมครับ เหมือนกับเราอ่ะผู้ชม บางคนทำมาแค่100คลิป อย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่สำเร็จ เขาทำเป็นคลิปเป็นพันนะครับ เป็นพันเป็นหมื่นทำเป็นปีนะครับ บางคนก็กัดกว่าจะสำเร็จ ผมเองผมก็ยังไม่สำเร็จเลย ผมก็ทำ <laughs> เป็นปีแล้วเหมือนกันนะครับไม่ใช่ทำง่ายแค่เห็นแค่นิดเดียวนะไม่ใช่นะครับเนาะแต่ช่วงนี้คือมันก็ติดเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็เลยมาออกมาเล่นแบบตลกตลกแหล่วิแบบคนบ้าคนบออะไรก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเนาะ บางทีก็ ไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วย พื้นที่ก็ไม่มีนะครับเนาะจะทำอะไรไป มันก็ติดมุมนู้นมุมนี้หมดอะไรนะครับ มันไม่ใช่ยังเทือกสวนไร่นาอะไร นี่เหมือนแนวคลิปแรกๆนะครับบังเอิญตอนนั้นอยู่บ้านตกงานไม่มีเงิน แต่ชีวิตไม่มีเงินเราก็ไม่มีที่อะไรที่ลงทุนไม่อยากกินอะไรที่ดีๆที่มันจะพอดูได้ นอกจากน้ำพริกไก่ทอดอะไรเงี้ย ก็ทำไปเถอะครับนะ ก็พยายามสร้างสรรค์รู้ว่าหน้าตัวเองไม่หล่อก็พยายามมาเล่นตลกไปได้อะไรนะอะไรนะว่า ก็อยู่ที่การตั้งโปรไฟล์ด้วยนะครับ เราตั้งว่าเราจะทำอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้มีไว้เท่านี้ว่าอะไรว่าอะไรก็อย่าให้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมทิดโยด้วยนะครับผมชื่อเซอร์แล้วก็คนล่อคนล่อคนล่อยอมรับว่าล่อหล่อลากดินครับผมเอิญผมขับ10 ล้อ <laughs> หยอกหยอกก็จริงครับเรื่องจริงนะเอาว่าขับ10 ล้อลากดินมาก่อนนะครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวไปก่อนนะครับแล้วบ๊ายบาย ใครมากดไลค์แล้วเป็นหล่อเนี่ย